เศรษฐีหนุ่มอยากลอง มีสองสามีภรรยาเป็นถึงระดับมหาเศรษฐี เขามีลูกชายหนึ่งคน และลูกน้องเป็นจำนวนมาก สองสามีภรรยาคู่นี้ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหา มีหุ้นส่วนที่ไม่ค่อยถูกใจกันสักเท่าไหร่นัก เพราะสองสามีภรรยาคู่นี้เป็นคนที่เก่งกว่า จึงทำให้หุ้นส่วนของเขานั้นไม่พอใจ และได้สั่งลูกน้องให้จัดการสองผัวเมีย ก่อนที่สองผัวเมียทั้งคู่จะจากไปนั้น เขาได้สั่งเสียลูกน้องของเขาให้ดูแลลูกชายของตนอย่างดี พร้อมกับยกมรดกที่มีทั้งหมดให้กับลูกชายก่อนจากไป เมื่อเวลาผ่านไป เด็กชายก็ได้เติบโตขึ้นเป็นหนุ่มเต็มตัว มีลูกน้องคอยดูแลเอาอกเอาใจ และรับใช้อย่างซื่อสัตย์ ชายหนุ่มคนนี้มีชื่อว่าพงศักดิ์ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็มีลูกน้องคอยช่วยหยิบจับให้ตลอดเวลา ทำให้พงศักดิ์นั้นรู้สึกเหมือนว่ายังเป็นเด็กอยู่ตลอด จึงทำให้เขาเริ่มเบื่อกับการที่เป็นคนรวย ต่อมาพงศักดิ์จึงได้เริ่มคิดแผนสนุกๆ อยากลองใช้ชีวิตแบบคนจนๆ เพราะตัวชายหนุ่มนั้นเบื่อความรวยและความสุขสบาย จึงอยากหาอะไรทำสนุกๆ
นี่พี่จอน มานี่หน่อยสิ ฉันมีเรื่องอยากจะลองปรึกษาพี่หน่อย มีเรื่องอะไรครับคุณพงศักดิ์ มีอะไรปรึกษามาได้เลยครับ ผมยินดีรับใช้ทุกอย่างเลย ฉันเบื่อกับความรวยมากเลยพี่ วันๆนั่งกินนอนกิน จนจะเป็นง่อยอยู่แล้ว ฉันอยากจะทำอะไรสนุกๆนะพี่ ช่วยฉันหน่อยสิ คุณพงศักดิ์ต้องการอยากจะให้ทำอะไรหรือครับ การเป็นคนรวยนี้มันน่าอิจฉาที่สุดแล้ว คุณนั่งกินนอนกินอยู่แต่ที่บ้านนี่แหละดีที่สุด ถ้าเป็นผมนะ ผมจะไม่ทำอะไรเลย ชี้นิ้วสั่งงานให้ลูกน้องทั้งวัน <laughs> ไม่เอาหรอกพี่ พี่ช่วยอย่างหนึ่งสิ ไปหาซื้อซาเล้งคันเก่าๆมาให้ผมหน่อยนะ ซาเล้งเก่าๆ อย่าบอกนะว่าคุณจรจะเอามาเก็บขวดข้างทางขาย โธ่โธ่โธ่ไอ้จรรับไม่ได้ อย่าทำแบบนั้นเลยครับ มันน่าอายจะตาย น่าอาย น่าอายเลยล่ะครับ ใครบอกล่ะพี่จอน ผมไม่ได้อยากได้เอาไปเก็บขวดขายสักหน่อย อยากได้ซาเล้งไปขนผักในตลาดสดน่ะ มันจะได้สมกับการเป็นคนจนจริงๆซะหน่อย พูดแล้วก็รีบไปหาซื้อมาให้ผมเดี๋ยวนี้เลยไป มันจะดีเหรอครับคุณพงษ์ ผมสั่งอะไรก็ทำเถอะนะ
นายจรเมื่อได้ยินที่เจ้านายสั่งจึงรีบไปหาซื้อซาเล้งคันเก่าๆมาให้เจ้านาย แล้วทำตามที่เจ้านายสั่งทุกอย่าง
มาแล้วครับคุณพงศักดิ์ ซาเล้งคันเก่าที่คุณอยากได้ สั่งปุ๊บได้ปั๊บ พอใจไหมครับ แถมยังมีสนิมเต็มเคลอไปหมดเลย โห พี่จอนมันสุดยอดมากเลยนะเนี่ย สมกับคนจนจริงๆ พรุ่งนี้เราเริ่มงานได้เลยนะพี่ ทำไมคุณพงศักดิ์ถึงบอกว่าเราเริ่มงานกันได้เลย มันเกี่ยวอะไรกันด้วยเหรอครับ ก็พี่จะต้องไปเป็นเพื่อนผมไง ไปหาซื้อเสื้อผ้าขาดๆ แล้วไปหาซื้อผักตามสวน เตรียมให้เรียบร้อยด้วยนะ พรุ่งนี้เราจะเริ่มงานกัน โธ่ มันเป็นเวรกรรมอะไรของไอ้จอนเนี่ย ใส่ชุดบอดี้การ์ดหล่อๆมาเป็น20 ปี พรุ่งนี้จะต้องมาใส่เสื้อขาดๆ จอนรับไม่ได้ เช้าวันรุ่งขึ้น พงศักดิ์และจอนก็ได้ทำตามแผนการที่พงศักดิ์วางไว้ เขาทั้งคู่ได้ไปขับซาเล้งขายผักตามตลาดสด ชายหนุ่มรู้สึกว่ามีความสุขอย่างบอกไม่ถูกที่ได้ใช้ชีวิตแบบคนจนๆ ได้เข็นรถเข็นผักใส่เสื้อผ้าเก่าๆขาดๆ เดินขายผักอยู่ตามตลาดสด แท้จริงแล้ว ถึงคนเหล่านั้นจะไม่ได้ยากจนจริง แต่ถ้าหากเทียบฐานะกับชายหนุ่มแล้วสำหรับชายหนุ่มนั้น พวกเขาคือคนจน
พี่จอนเรียกลูกค้าสิ เดินก้มหน้าก้มตาอยู่ได้
โธ่คุณพงศักดิ์จอนอายเขาเหมือนกันนะครับ เกิดมาไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย คุณพงศักดิ์นะ คุณพงศักดิ์เล่นงานไอ้จอนซะแล้ว เฮ้ย
นายจอนบอดี้การ์ดจึงได้เรียกลูกค้า
ผักครับ ผักสดๆใหม่ๆเชิญทางนี้ครับ ราคาผักถูกๆมาที่นี่ที่เดียวครับ เชิญแวะมาดูก่อนนะครับ
เจ๋งว่ะพี่จอนสุดยอดเลย เรียกได้อีกพี่ เรียกมาอีกเร็ว เรียกมาเยอะๆเลย
มีลูกค้าหันมามองแล้วก็ได้เดินเข้ามา โธ่ช่างน่าสงสารสองหนุ่มนั่นจังเลย ท่าทางคงจะจนน่าดู ป้าว่าไปช่วยเขาซื้อผักกันดีกว่า ไปไปไปกัน หนุ่มๆ เดี๋ยวป้าช่วยซื้อผักนะจ๊ะ ดูท่าทางแล้วเหมือนจะไม่ได้กินข้าวมาหลายวัน นี่จากค่าผัก ส่วนนี่ป้าให้ติปนะ เอาไว้ไปซื้อข้าวกิน
ไม่เป็นไรครับป้า เอาแค่ค่าผักก็พอครับ ส่วนติปเก็บไว้เถอะครับ ผมไม่ต้องการ แค่นี้ผมก็ใช้ไม่หมดแล้วครับ
พ่อหนุ่ม เงินมันไม่ได้มากมายอะไร ป้าใช้แกงถุงถุงเดียวก็หมดแล้ว20 บาทเอง แสดงว่าพ่อหนุ่มไม่ค่อยได้กินข้าวแน่ๆเลย ดูสิตัวผอมเชียว
คุณพงษ์ครับ อย่าลืมตัวสิครับ ว่าคุณพงษ์แกล้งเป็นคนจนอยู่ รับเงินป้าไปเถอะ เดี๋ยวป้าเขาจับได้หรอก
จริงด้วยพี่จอนเกือบลืมไปเลย ขอบคุณครับป้าสำหรับทิป20 บาท ผมได้กินข้าวไปหลายมื้อเลยละครับ
ไม่เป็นไรพ่อหนุ่ม เดี๋ยววันหลังป้ามาอุดหนุนใหม่นะ ผักสดสะอาดมากๆเลยจ้ะ แถมราคายังถูกกว่าร้านอื่นอีกด้วย จากนั้นพงศักดิ์และนายจรก็ได้เข็นรถขายผักไปเรื่อยๆในตลาดสดจนหมด ขณะที่ชายหนุ่มกำลังนั่งบนรถซาเล้งเพื่อจะกลับบ้าน ก็ทำให้เขาได้พบกับแม่ค้าสาวสวยกำลังนั่งขายข้าวอยู่ข้างทาง พงศักดิ์นั้นมองหญิงสาวสวยอย่างไม่คลาดสายตา เมื่อเขาได้พบเจอหน้าแม่ค้าที่แสนสวยขายข้าวครั้งแรกก็ทำให้พงศักดิ์นั้นอยากรู้จักเธอมากขึ้นทันที
พี่จอน พี่จอนหยุดก่อน อย่าเพิ่งขับไป มีอะไรเหรอครับคุณพงศักดิ์ จอนอยากกลับบ้านแล้ว อายเขาจะแย่อยู่แล้วครับเนี่ย มาองมาอายอะไรกันล่ะพี่ ขนาดฉันรวย ฉันยังมาใส่เสื้อผ้าขาดๆเลย ฉันยังไม่อายเขาเลย พี่จะอายไปทำไมกัน พี่จอน ฉันอยากแวะซื้อข้าวร้านนี้หน่อยนะ โธ่ คุณพงศักดิ์จะซื้อข้าวตลาดกันทำไมครับ ที่บ้านแม่บ้านก็เตรียมกับข้าวไว้ให้อยู่แล้ว ไม่เอาอะผมเบื่อข้าว ผมอยากจะไปลองชิมฝีมือร้านแม่ค้านี้ดู เดี๋ยวพี่พาผมเข้าไปหน่อยนะ หรือไม่พี่ก็รออยู่ตรงนี้แล้วกัน งั้นผมรออยู่ตรงนี้นะครับ รีบๆไปรีบๆมานะคุณพงษ์
จากนั้นพงศักดิ์ก็ได้เดินไปซื้อกับข้าวที่ร้านแม่ค้าแสนสวยคนนั้น
สวัสดีจ้าแม่ค้าคนสวย กับข้าวน่ากินมากๆเลยนะจ๊ะ
ลูกค้าอยากกินอะไรสั่งได้เลยนะจ๊ะ
ผมเอาทุกอย่างเลยจ้ะแม่ค้า น่ากินทั้งนั้นเลย
แป้งล่ำเธอนั้นได้แต่ตกใจที่ชายหนุ่มใส่เสื้อผ้าขาดๆราวกับคนจน ในใจเธอได้แต่คิดว่าชายหนุ่มคนนี้จะมีเงินจ่ายค่าข้าวของเธอหรือไม่ หญิงสาวได้แต่จ้องมอง จนพงศักดิ์นั้นก็นึกขึ้นได้ว่าตนเองแกล้งเป็นคนจน เขาจึงพูดกับแม่ค้าสาวสวยใหม่ว่า
ผมลืมไปเลยแม่ค้า ผมมีเงินติดตัวอยู่แค่20 บาท งั้นผมเอาแค่20 บาทก็พอครับ
ได้เลยจ้าคุณลูกค้า เดี๋ยวแป้งแถมให้เยอะๆเลยนะจ๊ะ แป้งร่ำด้วยความสงสารชายหนุ่ม เธอจึงตักกับข้าวแถมให้ชายหนุ่มไปด้วย พงศักดิ์นั้นในใจของเขาอยากจะซื้อกับข้าวของหญิงสาวทุกอย่าง แต่ตนเองดันลืมไปว่าแกล้งเป็นคนจนอยู่ จึงทำให้เขานั้นซื้อกับข้าวได้เพียงแค่ถุงเดียวเท่านั้น
ขอบคุณมากนะจ๊ะแม่ค้าคนสวยที่แถมกับข้าวให้ผม ผมก็เป็นพ่อค้าเหมือนกันครับ ขายผักอยู่ในตลาด ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ แม่ค้าชื่ออะไรหรือครับ
ฉันชื่อแป้งล่ำจ้า เรียกแป้งเฉยๆก็ได้นะจ๊ะ ฉันก็ขายกับข้าวอยู่ที่นี่เป็นประจำทุกวัน ฉันไม่เคยเห็นพ่อค้าหนุ่มมาขายผักแถวนี้เลย เพิ่งมาขายครั้งแรกหรือจ๊ะ
ใช่จ้ะแม่ค้าคนสวย ผมเพิ่งมาขายในตลาดสดครั้งแรกเอง ถ้าผมไม่ขายผัก ผมก็คงไม่มีเงินจะซื้อข้าวกิน พ่อแม่ก็ไม่มี ชีวิตมันน่าบัดซบยิ่งนัก
น่าสงสารจังจ้า เอาอย่างนี้ไหมจ้าพ่อหนุ่ม ถ้าไม่มีที่ขายผักก็มาตั้งขายข้างๆร้านฉันก็ได้จ้า เพราะตรงนี้ไม่มีเจ้าของนะจ๊ะ
จริงหรือครับแม่ค้าคนสวย ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้ผมมานั่งขายผักตรงนี้นะครับ
ได้เลยจ้า แล้วเจอกันนะจ๊ะ พงศักดิ์นั้นรู้สึกดีใจที่ได้พบกับหญิงสาวสวยใจดี อีกทั้งยังทำให้ชายหนุ่มได้มาตั้งร้านขายผักข้างๆเธออีกด้วย เมื่อชายหนุ่มกลับไปถึงบ้าน เขาก็ได้ให้แม่บ้านเอากับข้าวที่ซื้อมาจากแป้งล่ำไปแกะใส่จาน พงศักดิ์ได้ชิมกับข้าวของหญิงสาวทำให้เขานั้นติดใจในรสชาติของอาหารจากร้านข้าวของแป้งร่ำเป็นอย่างมาก
พี่จอน กับข้าวของแป้งร่ำอร่อยกว่าแม่บ้านของเราเสียอีกนะ ต่อไปบอกแม่บ้านไม่ต้องทำกับข้าวให้ฉันแล้วนะ ฉันจะไปอุดหนุนแป้งร่ำทุกวันเลยจ้ะ แหมแหมคุณพงษ์ตกหลุมรักแม่ค้าคนนี้แล้วล่ะสิ ทั้งใจดีทั้งสวยขนาดนั้น ลืมกับข้าวแม่บ้านไปเลยนะครับ ใช่สิพี่ เสียดายจัง เสียดายมากๆเลยแหละ การแกล้งเป็นคนจนนี้ทำให้ซื้อกับข้าวของเขาได้แค่ถุงเดียว ในใจฉันอยากจะอุดหนุนแป้งร่ำให้หมดเลย แต่ก็ลืมไปว่าเรากำลังแกล้งทำเป็นคนจนอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จอนไม่ต้องไปขายผักกับฉันหรอกนะจ๊ะ
จอนอยากได้ยินคำนี้มานานแล้วครับคุณพงษ์ เช้าวันรุ่งขึ้น ชายหนุ่มได้ไปขายผักอีกเช่นเคย แต่ที่ยิ่งไปกว่านั้น นายพงศักดิ์เขาได้นั่งขายข้างๆร้านแป้งร่ำอีกด้วย ชายหนุ่มเขาตกหลุมรักแป้งร่ำตั้งแต่แรกเห็นทำให้เขาอยากขายผักทุกวัน อ้าวพ่อหนุ่มมานั่งขายผักอยู่ตรงนี้นี่เอง ป้าก็ตามหาพ่อหนุ่มอยู่นาน วันนี้ไม่ได้ไปขายที่ตลาดแล้วหรือจ๊ะ
ใช่ครับป้า ก็ได้แป้งร่ำนี่แหละครับช่วยไว้
วันนี้ป้าพาเพื่อนมาอุดหนุนด้วยนะจ๊ะพ่อหนุ่ม ช่วยๆกันไป พ่อหนุ่มจะได้มีรายได้ไว้ซื้อกับข้าวกินนะจ๊ะ
ขอบคุณครับป้าที่ช่วยอุดหนุนผักร้านผม ใจดีมากๆเลยครับ ป้านี้ช่างเมตตากับผมจริง
ๆ นั่นไงเพื่อนป้ามาแล้ว พงศักดิ์เขาได้มองเห็นเพื่อนของป้าหลายคนมาก เพื่อมาช่วยกันอุดหนุนผักของชายหนุ่มจนหมดร้าน ในใจของเขานั้นไม่อยากให้ผักของเขาขายหมด เพราะกลัวจะอยู่ใกล้ๆกับหญิงสาวได้ไม่นาน แต่ในใจก็ภาวนาให้ผักของตนเองนั้นขายไม่หมดด้วยเถิด แต่แล้วก็ไม่เป็นอย่างที่เขาคิด ผักของนายพงศักดิ์นั้นขายดิบขายดีหมดทุกวันแต่หัววันเลยก็ว่าได้ ส่วนนายจรนั้นก็ได้ยืนดูเจ้านายห่างๆ อีกทั้งยังนั่งหัวเราะอีกด้วย ที่พงศักดิ์นั้นขายผักดีเป็นเทน้ำเทท่า
คนมันจะรวยช่วยไม่ได้จริงๆเลยนะ เจ้านายไม่อยากขายผักดี เพราะอยากอยู่กับแม่ค้าสาวสวยนานๆ แต่ดันขายหมดตั้งแต่หัววัน สงสัยเจ้านายคงจะไม่เหมาะกับการเป็นคนจนซะแล้วมั้ง
นายจรนั่งพูดหัวเราะไปก็เอ็นดูเจ้านายของตนเองที่อยากเป็นคนจน แต่ดูเหมือนว่าขายผักดีทุกวัน สงสัยจะรวยกว่าเก่าแล้วมั้ง
ขอบคุณป้าทุกคนเลยนะครับที่มาช่วยอุดหนุนผักของผม ผักผมหมดร้านแต่หัววันเลย ดีใจจนน้ำตาจะไหลเลยล่ะครับ เฮ้ย
ไม่เป็นไรหรอกพ่อหนุ่มมีอะไรช่วยๆกัน พวกเราเห็นคนตกทุกข์ได้ยาก พวกเราก็อยากจะช่วยเหลือแค่นั้นเอง พ่อหนุ่มสบายได้เลยนะจ๊ะ พวกเราจะหาลูกค้ามาให้พ่อหนุ่มทุกวันเลยนะ ดีใจด้วยนะพงษ์ผักขายหมดเร็วมากเลย ขายดีมากๆเลย หมดก่อนแป้งล่ำอีก แบบนี้พงษ์ก็ได้กลับบ้านไปพักผ่อนเร็วละสินะ ส่วนกับข้าวของแป้งล่ำก็น่าจะหมดช่วงค่ำๆนู่นแหละ
ใครบอกแป้งล่ำว่าพงจะกลับไปพักผ่อนล่ะ อย่างนี้งั้นพงช่วยแป้งล่ำขายของจนหมดดีกว่า ยังไม่กลับบ้านหรอก
นายพงศักดิ์พูดไปก็หัวเราะไป ชายหนุ่มเขามีความสุขมากที่อยู่ใกล้หญิงสาว เพราะแป้งล่ำนั้นเป็นคนน่ารัก และมีนิสัยจิตใจดีอีกด้วย เมื่อเวลาผ่านไปพงศักดิ์และแป้งร่ำนั้นก็ได้เริ่มสนิทสนมกัน จนหญิงสาวอยากจะเยี่ยมบ้านของชายหนุ่มซะแล้วสิ วันนี้กับข้าวแป้งล่ำขายดีกว่าทุกวันเลย เพราะมีพงนั่นแหละช่วยแป้งล่ำขายแน่ๆเลย ขอบคุณมากๆเลยนะ ที่อยู่เป็นเพื่อนแป้งล่ำจนขายข้าวหมดเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกจ้าแป้งล่ำ พงช่วยแป้งแค่นิดเดียวเอง จะได้หมดทุกวันไง ดีไหม
ดีจ้า ว่าแต่แป้งขอไปเยี่ยมบ้านพงหน่อยจะได้ไหม แป้งอยากรู้จังเลยว่าบ้านพงเป็นแบบไหน แป้งขอไปเยี่ยมบ้านพงหน่อยนะ
คือ แต่ว่ามันจะดีเหรอแป้งล่ำ ผมกลัวว่าแป้งเห็นบ้านพงแล้วแป้งจะตกใจ เอาไว้โอกาสหน้าดีกว่านะ
ไม่ได้จ้ะพง แป้งอยากเห็นบ้านพง หรือว่าพงรังเกียจแป้ง
ไม่ใช่อย่างนั้นนะแป้ง คือว่าบ้านพงมันหลังเล็กเท่ารูหนูเลยนะ แป้งยังอยากจะไปอีกเหรอ มันไม่น่าดูหรอก เชื่อพงนะ
หรือว่าพงมีอะไรปิดบังแป้ง ยิ่งห้ามแป้งก็ยิ่งอยากไปให้เร็วขึ้น ถ้าอย่างนั้นอาทิตย์หน้าแป้งจะไปบ้านพง มารับแป้งที่ตลาดด้วยนะ ถ้าไม่มาแป้งโกรธจริงๆด้วย
งานเข้าแล้วพี่จอร์จจะทำยังไงดีเนี่ย
พงพูดอะไรน่ะ แป้งล่ำไม่ได้ยิน
เปล่าเปล่าพงไม่ได้พูดอะไรเลยแป้งไม่มีอะไรจ้ะ พงแค่รู้สึกดีใจจนน้ำตาจะไหลนะ
พงไม่ต้องประชดแป้งเลยนะ ไม่รู้ยังไงล่ะ อาทิตย์หน้า พงต้องมารับแป้งด้วยล่ะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะ จากนั้นแป้งล่ำและพงก็ได้แยกย้ายกันกลับบ้าน พงนั้นรู้สึกคิดหนักที่แป้งล่ำนั้นอยากจะเห็นบ้านของเขา ชายหนุ่มนึกขึ้นได้จึงปรึกษาพี่จอร์จทันที
พี่จอร์จพี่จอร์จมานี่หน่อยสิ มีเรื่องอยากจะปรึกษาหน่อยนะ
อะไรกันอีกละเนาะจะให้ไอ้จอร์จไปเปลี่ยนเป็นอะไรอีกล่ะครับ งานเข้าไอ้จอร์จอีกแล้วล่ะสิ มีอะไรหรือครับคุณพงษ์บอกจอร์จมาได้เลยครับ จอร์จยินดีมาก
งานเข้าแล้วพี่จอร์จอาทิตย์หน้าแป้งล่ำจะมาบ้านเรา จะทำยังไงดี ถ้าแป้งเห็นบ้านเราสภาพนี้ไม่ได้เลยนะพี่ ช่วยพงหน่อยนะพี่นะ
สภาพบ้านไม่ได้แย่หรอกนะครับคุณพงษ์ไม่ใช่เรื่องที่น่าอายเลยครับคฤหาสน์หลังใหญ่โตขนาดนี้ <laughs>
จะบ้าเหรอพี่จอร์จความลับก็แตกกันพอดีเฮ้ย ทำยังไงดีล่ะพี่ พี่ต้องไปหาบ้านสภาพทรุดโทรมใกล้พัง ไม่รู้แหละ พี่ไปหาที่ไหนก็ได้ให้เช่า ภายในอาทิตย์เดียวเท่านั้นนะพี่ ไปจัดการให้เรียบร้อยด้วยล่ะ
เอาอีกแล้วงานเข้าไอ้จอร์ดอีกแล้วสิ แล้วจะไปหาบ้านผุๆพังๆโทรมๆที่ไหนล่ะทีนี้ ไอ้จอร์ดละปวดหัว เมื่อเวลาผ่านไปจอร์ดได้ทำตามคำสั่งของเจ้านาย จอร์ดนั้นก็ได้ไปหาบ้านเช่าของคนจนๆที่เก็บขยะขายอยู่ในป่าลึก ราคาค่าเช่านั้นสามารถซื้อที่ดินได้หนึ่งผืนเลยก็ว่าได้ และบ้านนั้นก็ทำให้ผู้เป็นเจ้าของรู้สึกดีใจและซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก เหมือนตายแล้วเกิดใหม่นั่นเอง
ขอบใจมากเลยนะจ๊ะพ่อหนุ่มพ่อเทพบุตรสุดหล่อส่งมาเกิดช่วยฉันแท้ๆที่มาเช่าบ้านเรา ใช่ใช่ขอบใจมากเลยนะ ตั้งแต่เกิดมาจนแก่ป่านนี้ พวกเราสองคนยังไม่สามารถหาเงินได้เยอะแยะขนาดนี้เลย พ่อเทวดามาโปรดชัดๆโอ้ย
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับลุง ป้า แม้ก็ชมผมเกินไป ลุงถ้ามีลูกสาวผู้หญิงงามๆมาที่นี่ ลุงห้ามบอกเด็ดขาดนะว่าบ้านนี้เป็นของลุง ลุงอยู่เฉยๆนิ่งๆไว้ นิ่งๆไว้ ไม่ต้องพูดอะไรมาก เงียบหลุดซิบปาก ทำเป็นใบ้ก็ยิ่งดี เข้าใจไหมจ๊ะ ลุงป้า เข้าใจแล้วจ้า
เข้าใจแล้วพ่อเทวดาของลุง ลุงจะทำตามทุกอย่างอย่างพ่อเทวดาสั่งเลยจ้า
วันนี้ล่ะคงจะเป็นวันของไอ้จอร์ดขอเป็นเทวดาหนึ่งวันนะคุณพงษ์จ๋า
รู้สึกเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยวุ้ย
หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปแป้งล่ำก็ไม่ลืมนัดหมายที่ได้นัดพงษ์เอาไว้ และแล้ววันนี้ก็มาถึง พงศักดิ์ได้มารับแป้งล่ำตามที่นัดหมายกันไว้ว่าทั้งคู่จะไปเยี่ยมบ้านของชายหนุ่ม เมื่อทั้งคู่ไปถึงบ้านเก่าๆอันปลอมๆของพงศักดิ์แล้ว ก็ทำให้แป้งร่ำรู้สึกสงสารพงศักดิ์ยิ่งขึ้น
นี่แหละจ้าแป้งล่ำบ้านพงเอง โอ้โห พี่จอร์จทำงานได้ดีมาก ได้ใจพงจริงๆว่ะ
เสียงของพงกระซิบเบาๆ ท่อพงน่าสงสารจังเลย บ้านก็ใกล้พัง เอาอย่างนี้ดีไหม แป้งมีเงินเก็บส่วนหนึ่ง แป้งให้พงยืมเอาไปซ่อมแซมบ้านนะ ถ้าพายุมาคงจะไม่มีอะไรเหลือแน่ๆเลยแบบนี้ พงศักดิ์เมื่อได้ยินที่แป้งล่ำพูดเช่นนั้น ตนก็แอบหัวเราะอยู่คนเดียว พงเป็นอะไร แอบหัวเราะทำไม แป้งเห็นนะ
เปล่า เปล่าจ้ะพงแค่ดีใจจนน้ำตาจะไหลอีกแล้วจ้ะ แค่รู้สึกซาบซึ้งเท่านั้นเองนะ แป้งนี้ช่างเป็นคนดีจริงๆเลยนะ ไหนๆแป้งก็มาเห็นบ้านพงแล้ว ต่อไปแป้งยังอยากจะคบหากับพงอยู่อีกไหม พงจนมากๆเลยนะ
ไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลยนะพง จะจนจะรวยไม่สำคัญหรอก ขอแค่เรามีความจริงใจต่อกันก็พอแล้ว
แป้งร่ำทั้งพูดไปก็เขินไป เพราะในใจของเธอนั้นก็แอบชอบพงอยู่เหมือนกัน เมื่อเวลาผ่านไปหลายเดือน ทั้งคู่ได้ตกลงปรงใจคบหาดูใจกัน พงศักดิ์นั้นตั้งแต่ได้เป็นแฟนกับแป้งล่ำก็ทำให้เขาเริ่มแต่งตัวดูดีขึ้นทุกวัน จากที่เคยปล่อยเนื้อปล่อยตัว พงศักดิ์ก็เริ่มหวีผมอันลกรุงรังของเขาทำให้แป้งล่ำนั้นเห็นความหล่อเหลาของเขามากขึ้น ณ ตลาดสด อ้าวพ่อหนุ่มป้ามาอุดหนุนผักไม่เห็นหน้าหลายวันเลยนะ มารอบนี้พ่อหนุ่มดูหล่อเหลาขึ้นเยอะเลย ผมเผ้าหวีแต่งตัวดูดีขึ้นนะ อย่างกับลูกคุณหนู ผิวพรรณก็ดูขาวผุดผ่อง อย่างกับไม่เคยทำงานมาก่อน แบบนี้ต่อไปลูกค้าคงจะเยอะแน่ๆเลย ไม่ใช่แค่สาวๆหรอกจ้ะ ป้าๆก็คงจะอุดหนุนผักเหมือนกันละจ้ะ พ่อค้าหล่อซะอย่างนี้ หัวใจมันเต้นตุบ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  ขอบคุณครับป้าๆทุกคน ขอบคุณมากเลยนะครับที่เอ็นดูผมขนาดนี้ ผมไม่เคยลืมบุญคุณป้าทุกคนเลย ที่ผักของผมขายดีขนาดนี้ก็เป็นเพราะป้าทุกคนมาช่วยอุดหนุนละครับ
แหมตั้งแต่รู้จักแต่งตัวมามีลูกค้าเยอะขึ้นเชียวนะ ต่อไปสาวๆคงจะเต็มร้านแน่
ๆ ถึงสาวๆจะเต็มร้านก็สู้แป้งล่ำไม่ได้หรอก ทั้งสวยทั้งน่ารักขนาดนี้ไม่มีใครเทียบได้เลย
ปากหวานจริงๆนะ จะไม่ให้รักได้ยังไงเนี่ย
เมื่อกี้แป้งว่าอะไรนะ รักรัก พงได้ยินนะ
ทั้งคู่ก็ได้คุยกันไปหยอกล้อกันไปตามประสาคู่รัก วันหนึ่งพงศักดิ์ได้ขอแป้งร่ำแต่งงาน และที่สำคัญไปกว่านั้น พงศักดิ์ก็มีเซอร์ไพรส์แป้งร่ำอีกด้วย เมื่อวันงานแต่งมาถึง แป้งล่ำใส่ชุดเจ้าสาวที่สวยสง่าราวกับนางฟ้าทำให้พงศักดิ์นั้นตกตะลึงในความงามของแป้งล่ำ เขาทั้งคู่นั้นไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรมากมาย เพราะฝั่งของแป้งล่ำก็ไม่มีพ่อแม่ และไม่มีญาติพี่น้องเหมือนกัน เขาทั้งคู่จึงได้จัดงานแต่งกันสองคน ที่บ้านหลังผุผุพังๆของพงศักดิ์ที่ได้เช่าเอาไว้
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง แป้งคือพงมีเรื่องอยากจะสารภาพ ถ้าแป้งรู้แล้ว แป้งห้ามทิ้งพงไปไหนเข้าใจไหม
ทำไมเหรอพงสารภาพว่า พงมีที่เป็นร้อยไร่หรือพันไร่ หรือว่าพงเป็นคนรวยอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ถ้าพงบอกว่ามีมากกว่านั้น แป้งจะว่ายังไง แป้งจะยังรักพงอยู่ไหม
พงก็พูดอย่างกับในหนังนิยายเลยนะเนี่ย เรื่องแบบนี้มันจะมีจริงด้วยเหรอ ถ้าเป็นอย่างนั้นแป้งก็คงจะเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากๆเลยแหละ
มันเป็นไปแล้วแป้ง จริงๆบ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านของพงหรอกนะ แต่เป็นบ้านของพงเช่าหลอกๆแป้งไปอย่างนั้นแหละ คือว่าพงมีเหตุผลน่ะ
ถ้าพงบอกว่านี่ไม่ใช่บ้านของพง แล้วบ้านของพงล่ะ จริงๆแล้วอยู่ที่ไหนกัน แป้งชักจะอยากเห็นแล้วสิ คงจะเล่นตลกอะไรกับแป้งอีกแล้วใช่ไหม นายจอร์จที่แอบดูอยู่ห่างๆ ก็ได้ยืนยิ้มบิดเขินไปมาราวกับว่าตนเองนั้นได้แต่งงานเองซะอย่างไงอย่างนั้น
อิจฉาเจ้านายจริงๆโว้ยไอ้จอร์จอยากมีเมีย แป้งจ๊ะ แป้งพร้อมที่จะไปเรือนหอของเราหรือยัง
พร้อมตั้งนานแล้วพง มัวแต่ยืนฟังพงขี้โม้ปวดขาจะแย่อยู่แล้วเนี่ย จะไปกันได้หรือยัง
จากนั้นนายจอร์จก็ได้ขับรถหรูมารับเจ้านายของเขา และพาว่าที่คุณนายภรรยาของชายหนุ่ม แป้งร่ำเธอไม่อยากจะคิดเลยว่า เธอนั้นจะได้สามีที่ร่ำรวยเป็นถึงระดับเศรษฐี แต่เมื่อนายจอร์จขับรถมาถึงคฤหาสน์หรูของพงศักดิ์ก็ทำให้แป้งร่ำรู้สึกว่าเธอนั้นไม่ควรคู่กับพง ฐานะของเขาทั้งคู่ต่างกันราวฟ้ากับเหว แป้งร่ำจึงรู้สึกใจคอไม่ดีและไม่สบายใจ พร้อมกับบอกพงว่า นี่แป้งฝันไปใช่ไหมพง มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม
นายจอร์จเมื่อได้ยินแป้งพูด เขาก็ได้พูดแทรกกลับไปว่า
คุณผู้หญิงครับไม่ได้ฝันไปหรอกครับ ไม่เชื่อก็ลองหยิกแขนตัวเองดูสิครับ คุณพงศักดิ์จริงๆแล้วก็ไม่ใช่คนจนๆที่ขายผักตามตลาดสด จริงๆแล้วท่านคือมหาเศรษฐีที่อยากใช้ชีวิตจนๆ อยากลองสัมผัสความจน เพราะเบื่อความรวย แค่นั้นเองครับคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงอย่าโกรธคุณท่านเลยนะครับ จริงอย่างที่พี่จอร์จพูดนะแป้ง พงไม่ได้มีเจตนาจะโกหกหรือหลอกลวงแป้งเลย พงตกหลุมรักแป้งครั้งแรกตั้งแต่แรกเห็นด้วย พงอยากใช้ชีวิตกับแป้งจริงๆ อย่าทิ้งพงไปไหนเลยนะ ต่อไปแป้งไม่ต้องลำบากไปขายข้าวแกงอีกแล้ว แป้งอยากได้อะไร อยากกินอะไรสั่งแม่บ้านให้ทำให้ได้เลยนะ
แป้งไม่ได้โกรธพงหรอกนะ แป้งแค่ตกใจ ไม่คิดว่าแป้งจะโชคดีขนาดนี้ แป้งจะอยู่กับพงที่นี่ อยู่กินกันฉันสามีภรรยา แต่แป้งขอพงอย่างหนึ่งได้ไหม
แป้งต้องการอะไรบอกพงมาได้เลยนะจ๊ะ ตามใจแป้งทุกอย่างเลย
ถึงแม้ว่าแป้งจะโชคดีได้สามีร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีแค่ไหน แป้งก็ทิ้งอาชีพที่แป้งรักไม่ได้หรอก แป้งจะอยู่กับพงที่นี่ แต่แป้งขอไปขายข้าวแกงที่ตลาดสดเหมือนเดิม พงจะว่ายังไง
ได้สิจ๊ะแป้ง ถ้างั้น พงขอไปช่วยแป้งขายข้าวแกงที่ตลาดสดทุกวันเลยนะ พงรู้สึกมีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบจนๆซะแล้วสิ นี่สินะที่เขาเรียกว่าเสน่ห์ของคนจน
แป้งล่ำและพงศักดิ์เขาทั้งคู่ได้แต่งงานอยู่กินกันแบบสามีภรรยาอย่างถูกต้อง เขาทั้งคู่มีความสุขมาก ช่วยกันทำมาหากินแล้วทำกับข้าวไปขายทุกวัน และกับข้าวที่เขาทำนั้นนำไปขายก็มีแต่วัตถุดิบดีๆ จึงทำให้ลูกค้าแน่นร้านทุกวัน จากที่รวยเป็นมหาเศรษฐีแล้ว ก็ยิ่งรวยขึ้นไปอีก เพราะทั้งคู่มีจิตใจที่ดี มีเมตตาต่อทุกคนจึงทำให้พวกเขานั้นไม่มีวันอับจนนั่นเอง นิทานเล่าจบแล้วนะคะ
ถ้าทุกท่านชอบนิทานสนุกๆในแบบฉบับของช่องโสนน้อยสตอรี่ by คุณลูกส้ม และถ้าอยากสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน สามารถกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างคลิปนี้ได้นะคะ และฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานได้มีกำลังใจ และอย่าลืมรับชมนิทานเรื่องต่อไปได้เลยนะคะ กดเลยนะคะ สนุกค่ะ กดเลยกดเลย ขอบคุณค่ะ